สวัสดีท่านผู้ชมโอ้มาอีกแล้วหนึ่งคัน โอ้ดินกันนุ่มเนาะ ระวังท่อได้ ตัวได้ <laughs> สเปอะ ท่อน้ำประปาพี่น้องเอ้ย
เตะปูก้อนหัวเรา
อันนี้ดูก่อน10 คันบ่พออาจจะได้ตื้มเด้อ
ยู่เข้าไปเลยออฟยู่เข้าไปเลย
เอา นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ10 คันไม่พอผมจะ ขอเพิ่มเลยนะทุกท่านเพราะว่าไม่อยากจะถมดินหลายรอบ เหมือนบ้านลุงเลื่อนนะ บ้านลุงเลื่อนเนี่ยเราต้อง ถมดินหลายรอบนะฮะมันเสียเวลานะพี่น้องเอ้ย เสียเวลาเสีย อะไรหลายอย่างนะเสียเงินเพิ่ม อันนี้ผมเอาให้จบในทีเดียวเลย อันนี้รถดินเนี่ยเขาขอเที่ยว250 บาทนะรอบนี้เพิ่นวิ่งมาจากพุนทองนะท่าน วิ่งมาจากบ้านแม่และตะซอย นะครับ ดินไม่ได้เอาอยู่ใกล้ๆนะเพิ่นเอาไกลนะท่านเพิ่นก็เลยขอ250นะ ก็ เราก็เลยโอเคเอา250ก็250ต่อราคาเพิ่น240เพิ่นก็บอกว่าขอซะวะ ก็ขอบคุณนายช่างเมืองโพเนาะทุกท่านเพราะว่าเราก็ขอทรายกับเพื่อนนะนายช่างเมืองโพเนี่ยอนุเคราะห์ทรายนะทุกท่านนี่ทรายที่กองอยู่ตรงนี้เป็นของนายช่างเมืองโพนะพี่น้องเอ้ยเขาได้เมตตานะเอาทรายรถจักรยานเฮา จักรยาน <laughs> ชิถึกทมแล้ว <laughs> ผมก็จะถมให้มันสูงกว่าถนนนิดนึงนะทุกท่านไม่ให้น้ำมันขัง นะครับ10 คันไม่พอก็คือเพิ่มนะ10 คันไม่พอก็คือเพิ่ม นะครับ โอ้2 คันลาดลงไป นะ10 คันลาดลงไปก็ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า นี่ผมให้ลาดมาถึงตรงนี้เลยนะท่าน ติดแนวเขตชายแดนเลยนะ ให้ดินเอามากองเอาเนาะตรงนี้อันนี้เขายกขึ้นบ่ให้เขาดันดินเขาเนาะ เนาะ นี่เนาะให้เขาดันเขามานี่เนาะ เดี๋ยวยก อันนี้ขึ้นก่อนเนาะ ให้เขาดันดินเขามาตรงนี้นะ ให้มันใช้จอบน้อยที่สุดอะนะ อยู่ดินมาใส่นี่ มันจะได้ หลายๆนะดิน โอ้เริ่มสวยแล้วมันนี่พื้นที่ แจ๋ว เป็นตะยูแน่จังน้อย คือแล้วพี่น้องเอ้ย สถานที่พร้อม จะเห็นบ้านตั้งประงา สวยงาม นี่แหละเต็มพื้นที่เลยแหละ มันจะได้ ไม่เชอะแฉะ นี่ตรงนี้ก็ถมนะพี่น้องเอ้ยตรงนี้นะถม เอาให้มันเต็มพื้นที่มันจะได้ไม่ต้อง ถม2-3 รอบเหมือนบ้านของลุงเลื่อน บ้านของลุงเลื่อนเนี่ยถม2 รอบ นี่แล้วถมให้เต็มพื้นที่แล้วก็ไม่มีรอบอื่นแล้ว มันชีเอาเพิ่มอีกก็บ่ได้แล้วมันเต็มแล้ว พื้นที่เรามีซ้ำนี้ ถมให้มันเต็มแล้วก็จบพี่น้องมันจะได้ไม่ต้องเพิ่ม
ขึ้นรถไหนเนาะ
ครับผมเอาหมดเลย
มือนะ
นำกี่ก็ถมรถกี่ลาดดึงรถ วันอันมีมันกระเตกตะไมรถ โอเคครับทุกท่านบรรยากาศเป็นใจวันนี้ ไม่ร้อนแต่ขออย่าตกก็พอ แต่บรรยากาศก็ไว้ใจบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย จะตกอยู่เลย
รถไม่จกกันเพลงจะนอนนะ ทำหน้า
ไปทาง
อะไรทาง
เยอะหมดเส้นหมดสาย
แม่เส้นเพื่อพุ่มนะแม่มันจะทมไปสิ
เฮ้ย
ฮะ
ทม
เนี่ยหมอ
นี่เดี๋ยว
ทมไม่ได้ ฮะมาอยู่ไปแม่ให้แม่เฮิมเบิดไปเลยเบอ
มันวิ่งดินจากโพนทอง แถวแถวเฮ้าบอเฮ้ามันเข้าบ่ได้แมันบ่แถวนี้ ว่าเขาดำหน้าดำยังอยู่บ่
มัน
ทางมันเข้าบ่ได้ มาเป็นคันที่3แล้วพี่น้องเอ้ย ปูนเพิ่มมาแล้ว คันที่3มาแล้ว
นี่เนาะ
โอ้มาแล้วคันที่3
พี่สิไปได้บ่เนี่ย พี่สิไปได้บ่ตัวขี้ตัวเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
ปลาเดี๋ยวนะ ป้าป้า
เอียมันเด้อมัง เอาอึบอึบ โอ้ดินสวยพี่น้องเอ้ย ดินแห้งเริ่มแห้งแล้ว
ถอยเลยเพียงเลยถอยได้ถอยเลย
ครับผม 3แล้ว อ่ะ มันเบิดไหนเปาะเยอะไหน
ฮะ
ไหนเปาะไหน
เออ
องกดใจไอ้ตีน่ะ
เออมัน
มามาเอิน
อย่างที่ เราก็นำรถนะมาดังเรา มาได้มันใช่
เอามาว่าอาจที่เพิ่มมาเลย
แม่เอาเลยจัดการเลย
เออ เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆเกมมาว่าอาจที่ตื้ม ให้ดูพิจารณาไปเรื่อยๆ
ตัวนี้มันไม่ใช่ปลาได้สิ ฮะนี่มันที่ปลาด้วยจะแทงนะ
ตะกี้ก็มีฮะ ฮะ โอ้น้ำท่อประปามีทั่วเลย โอ้
นะชอบมาให้ไหม คือว่าเสียอันปลาที่วันมาให้
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ